ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง ปุ๋ย ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับใส่กับทุเรียนนะครับผมตอนนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนสูตรนะครับจาก หกสามสามมาเป็นเคมีด้วยนะครับผมเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับตอนนี้ทุเรียนเราของผมได้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับผม ก็จะสลับเป็น หกสามสาม ทุกวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ทุกวันที่สิบหกนะครับจะสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูปริมาณและวิธีใส่นะครับว่าเราจะใส่ประมาณเท่าไหร่ครับทุเรียนเล็กนะครับผมต้นนี้ก็คือทุเรียน หมอนทองนะครับอายุเจ็ดเดือนนะครับผม อ่าตอนนี้ วันที่วันนี้วันที่ผมถ่ายเป็นวันที่สิบหกนะครับ นะครับคือตอนตอนต้นเดือนผมใส่เป็น อินทรีย์หกสามสามไปแล้วครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น อ่าเคมีนะครับ นี่ครับ เพราะว่า บางทีการที่เราให้อินทรีย์วัตถุหรือว่าอินทรีย์เคมีไปบางทีธาตุอาหารอาจจะไม่พอนะครับผมเพราะว่าดินของผมมันเป็นดินเหนียวนะครับ ผมก็เลยต้องเสริมด้วยเคมีนะครับผมตอนนี้ก็ ปรับเปลี่ยนมาเป็นเคมีครั้งแรกนะครับ ปริมาณที่ผมจะใส่นะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับกำมือหนึ่งนะครับ กำมือหนึ่ง แบบ อ่าไม่ต้องแน่นมากนะครับผมแบบหลวมนะครับผม ผมใส่ในช่วงที่ผมรดน้ำนะครับตอนนี้ผมก็รดน้ำอยู่นะครับ เพื่อที่ปุ๋ยจะได้ละลายเลยนะครับผม ผมก็จะใส่ตามอ่า ขอบทรงพุ่มนะครับผมก็จะหว่านไปเลยนะครับผม นะครับ ใส่ไปตามนี่นะครับตามขอบ อ่าใต้ทรงพุ่มนะครับผม ครับ ผมก็จะใส่ อ่าทุกเดือนละหนึ่งครั้งสลับกับ เค เอ อินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับ ตอนนี้ทุเรียนก็เริ่มยอดใหม่มาแล้วนะครับผม นี่ครับ ทุเรียนอายุเจ็ดเดือนนะครับผม ก็จะใส่ ปริมาณเท่ากันทุกต้นเลยนะครับผม ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับหกเดือนแต่ต้นนี้ อ่าไม่ค่อยแตกยอดเหมือนต้นที่แล้วครับอันนี้เหมือน เพิ่งโดนอ่าพวกเพี้ยจักจั่นนะครับ อ่า ดูดน้ำเลี้ยงใบไปนะครับแล้วก็มีลายแดงตอนนี้ก็รักษาหายนะครับใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ใบเก่าก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใบเก่าถึงเวลามันก็ร่วงตอนนี้เริ่มแตกยอดใหม่มาแล้วนะครับผม ครับ ก็ใส่เท่ากันนะครับปริมาณเท่าเดิมนะครับผม หว่านไปเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องใส่ตอนรดน้ำเนี่ยครับปุ๋ยจะได้ซึมลงดินแล้วก็ อ่าทุเรียนจะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ